มาไม้ขี้เก๊ก
โพทอง ทองครับ ครับเร็ว ครับเร็ว โพทอง
ครับนะ
ครับสวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม สวัสดีครับนี่ก็ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับดังๆ
นี่นะครับพลายโพทองนะครับ <coughs> ตกมันอยู่นะครับ เป็นยังไงครับควานลูกชายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อาการเหมือนเดิมครับผม
ออกเยอะเนาะ
ครับทีนี้ออกเยอะมากเลย
วันนี้กินต้นกล้วยนะครับเพิ่มความเย็นให้กับร่างกายนะครับผม
ยังไหลอาบคางอาบ
ผมเพราะว่า
ยังไหลอาบแก้มอาบขาอยู่
ครับผม ช้างเวลาเขาตกมันเขาจะร้อนนะครับเขาจะร้อนข้างในนะครับ
ตกนานมากครับปีนี้ครับผม
ตกนานครับผม
<laughs> ยอดเลย
ควานก็ทำความสะอาดเก็บ มูลเก็บ ขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บขยะนะครับ โอ้ ไม่แทงดินเลยเนาะวันนี้
ครับไม่แทงครับ
ไม่แทงครับ
วันก่อนแทง
นี่ครับโปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับ ตกมันอยู่นะครับผมตกมันหนักมากเลยนะครับโพทองปีนี้นะครับ
เราจะได้ทั้งนี้ยุบปอกปอกเลยชัดเจนเลย
เออ สี่ สี่เดือนแล้วเนาะพ่อควาน สี่เดือนแล้วแหละ
สี่ เจ็ดสี่แล้วนี่
พรุ่งนี้ก็สี่เดือน
สี่วันที่หนึ่งนี่แหละ
จะละ
โอ้วันเออวันที่ยี่สิบแปดสี่เออ
นี่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อืมพรุ่งนี้สี่เดือนเต็มนะครับผม
โอ้
นี่นะครับ หนุ่มงาตัดของเรางายาวแล้วนะครับผม งายาวมาประมาณห้าเซนหกเซนแล้วนะครับผม หน้าใหญ่มากเลยนะครับโพทองดูตรงโหนกเขานะครับ ดูตรงโหนกเขานะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม เป็นช้างนิสัยดีนะครับผมนิสัยดีมากครับ นี่ครับ ตกมันก็เข้ามาเก็บขยะเก็บมูลขยะได้ อย่างดีนะครับเราก็ นี่ครับมาถ่ายให้แม่ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผม ตรงขมับก็ไหลน้ำมันแดงออกมาเลยนะครับ น้ำมันแดงออกเยอะนะครับวันนี้ปีนี้
ทีนี้วูบแดงเลย
แดงนะครับผม ดูขุดหลุมนะครับขุดหลุมจนเป็นบ่อเลยนะครับ
<laughs> แทงอย่างเดียว
ครับก็ เวลาควานไม่อยู่นะครับก็จะแทงดินนะครับ เป็นอารมณ์ส่วนตัวของเขานะครับผม
แทงดัดให้น้ำมันมันออก
เขาจะดันนะครับเหมือนกับว่าเขาปวดนะครับยิ่งแทงดินน้ำมันยิ่งออกเยอะนะครับ เหมือนกับว่าเขาเร่งนะครับเขาเร่ง เขาเร่งในตัวเขาเลยนะครับผม เร่งให้น้ำมันออกนะครับผม เขาจะได้โล่งนะครับ บรรยากาศวันนี้ชัดนะครับภาพอาจจะชัดหน่อยนะครับผม ชัดแจ๋วเลยนะครับ ตอนนี้ให้กินต้นกล้วยนะครับ นี่ต้นกล้วยนะครับที่ คุณแม่ เอฟ ซี ใจดีนะครับ นำมาให้เมื่อวานนะครับผม ช้างตกมันเนี่ยเขาบอกว่าให้กินต้นกล้วยเยอะใช่ไหมครับ
ครับมันจะได้เย็น
ครับมันจะได้เย็นเนาะเพราะว่าช้างตกมันเขาจะร้อนนะครับ
บางตัวตกแล้วขี้หงุดหงิดครับ
ครับผม งาก็เริ่มยาวแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณ เอ่อ
หกสิบเซน ห้าสิบหกสิบได้
สิบ เจ็ดสิบได้แล้วมั้งเกือบเจ็ดสิบแล้ว
ครับ ยาวเหมือนกันนะ
งายาวนะครับผม ใหญ่ด้วยนะครับงาใหญ่ด้วยนะครับโพธิ์ทอง
อืมชูงาหน่อยอ่า
เออนี่ ปัดแมลงนะครับผมแมลงอยู่ตรงหลังนะครับผม
มันรถ
ถ่ายด้านนี้ก็จะ
ชัดอยู่ตรงจริงที่เลย อ้าว ไปเลยไกล
กินอย่างเดียวครับนุ่นเอาไว้เต็มงาเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับเหน็บงาไว้เลยนะครับผมกลัวเพื่อนแย่งนะครับ
ไม่มีใครแย่งอยู่คนเดียว
พ่อควานชอบมากเลยครับช้างเชือกนี้เป็นช้างที่เพราะว่าตอนมีนักท่องเที่ยวนะครับจะเดินคิว เป็นคิวติดกันนะครับ มีพ่อใหญ่ออมทรัพย์แล้วก็โพทองครับอยู่คิวติดกันนะครับ เป็นช้างที่กินไม่เลือกนะครับกินได้ดีนะครับกินแล้วนิสัยดีมากเลยนะครับ
ยืนคู่กันถ่ายรูปได้นะ
ก็อยู่กับพ่อใหญ่ออมทรัพย์นะครับไม่มีปัญหานะครับ วันนั้นก็ไปออกงานด้วยกันนะครับ ตอนที่ไปงานสวนสัตว์นะครับผม ก็ เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับนิสัยดีมาก
อายุครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อควานนะครับจะให้ พ่อควานของโพธิ์ทองนะครับ ไปถ่ายน้ำมันลึงให้ดูนะครับ กันนะ ดูเดี๋ยวปิดลองไงเนาะเดี๋ยวไอตีหังกีจะปิดแห้งนี่
อืม นี่นะ
ไอตีหังเปะเหรอ มุจีเหรอ
นี่ดิ
หังปิดล่องดิ
ปิดบ่
ตีเน่มั่ง
กันนะ อือฮึ
เออ
เปิดหรือบ่เนี่ย
กันดีเลย
เอา
หยุดเลยนะครับหยุด
หยุดติ๊งติ๊งเสียบเถอะ
เจ็บเลย โมยไงเนาะ
ครับนั่นนะครับน้ำมันครับผม ไหลหยดติ๊งติ๊งเลยครับตรงที่ลึงครับขาหลังครับผมเปียกหมดเลยครับ <laughs> ยังอ้วนอยู่นะครับผม ยังลดไม่ค่อยลงครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวพ่อควานจะซูมให้ดูนะครับ
มันซูมจะเสียสวยชัด
นี่ครับมีน้ำมันมีน้ำหยดออกมานะครับ
หยดตกตก
เขาเรียกน้ำมันลึงนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ
น้ำหยด
หยดออกมาแล้วนะครับ ยังไหลเยอะเลยนะครับโพธิ์ทอง
ลมครั้ง
ความหล่อของเขานะครับผม เหน็บงานะครับชอบเหน็บงาไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับที่เขาเดินกินได้นี่คือเหน็บไว้ตลอดเลยนะครับโพธิ์ทอง ก็ สงสารเขาเนาะครับผมอยู่ตรงนี้สี่เดือนแล้วครับก็ ย้ายเขาหายไวๆนะครับจะได้ออกไป เดินเล่นนะครับกับเพื่อนๆนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ก็ นี่ครับฝนตกด้วยนะครับผม ก็พื้นอาจจะแฉะนิดนึงนะครับผม ว่าเขาแทงดินด้วยนะครับขุดจนเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับ เอางาแทงดินด้วยนะครับ วันนี้สงสัยไม่ได้แทงนะครับงาไม่ได้ติดดินเลยนะครับ
ลองยกคน
โพธิ์ทองงาขาวสวยนะครับนี่ถ้าถอดตรง ที่ คุมงาออกนะครับผม อันนี้ที่เรา อันนี้ก็ ใส่ไว้ก็เพราะว่ากันงาสึกนะครับ กลัวเขาแทงดินแล้วงาสึกหรือว่า งาแตกนะครับผมป้องกันไว้นะครับ นี่อย่างวันนี้ขออารมณ์ดีนะครับนี่อารมณ์ดีนะครับ ไม่คึกไม่อะไรใส่นะครับผมอารมณ์ดีนะครับ หนุ่มสุดหล่อนะครับโพธิ์ทอง พ่อควานสั่งได้ทุกทุกคำนะครับนี่สั่งได้ทุกคำเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูหน้าใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับ สุดหล่อ นี่โชว์งาด้วยเวลาซูม นี่ครับ หน้าใหญ่มากเลยนะครับ สุดหล่อ หล่อมากครับโพธิ์ทอง ถ้าเสียดายนะครับถ้าว่า เขาไม่ตกมันนี่ก็ จะถ่ายให้ชมความน่ารักนะครับของเขานะครับ นี่เยอะนะครับผม ก็เขาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็จะตัวเล็กกว่าพ่อใหญ่ออมทรัพย์นิดนึงนะครับผม แต่ก็พอดีนะครับไม่ถือว่าเป็นช้างตัวเล็กนะครับ พอดีนะครับ อ๋อมาตรฐานชายไทยนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับพ่อควานก็พามาให้ชมนะครับ พ่อพลายโพธิ์ทองนะครับตกมันนะครับมาอัปเดตนะครับผม ว่าถึงไหนแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะครบสี่เดือนแล้วนะครับผมก็ขอกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับ วันนี้ก็โพธิ์ทองก็เป็นอีกหนึ่งช้างตกงานนะครับตก นี่ครับ ควานก็ตกงานช้างก็ตกงานช้างก็ตกมันนี่นะครับผม วันนี้ก็พ่อควานก็ขอจบการ ถ่ายคลิปวันนี้นะครับจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากแม่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและให้กำลังใจช่องพรามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับอ่าโพธิ์ทองสวัสดีครับเร็ว บนสูงตั้ง
สูงสวัสดีครับเร็ว คุณ
บายบายหน่อย
คุณสูงบนสูง สูงครับเร็วครับเสียงดังๆ
นี่ครับ
ครับหน่อยเร็วครับ ครับ
ครับสวัสดีคร
สูงบัาย
บ